สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปเก็บหอยนะคะ เป็นหอยแครงค่ะ เก็บอยู่ที่ทะเลสาบนะคะ นี่เลย มันจะออกเป็นคล้ายๆหอยคางบ้านเรา ใช่ จะไม่ใช่หอยแครง เพราะว่าลายมันจะเล็กกว่า แล้วก็จะมีหอยนางรมด้วยค่ะ น้ำจะใสมากเลย เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าหนาวเนาะของประเทศออสเตรเลียค่ะ น้ำก็จะใสมาก นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็คือหอยอันนี้เป็นหอยธรรมชาติค่ะ เราสามารถมาเก็บกินได้ แต่ว่าเราจะต้องมีใบอนุญาตแล้วก็เก็บตามจำนวนที่เขากำหนดนะคะ ก็เราก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายของเขาเนาะ เขาก็จะมีป้ายเขียนบอกอยู่ ว่าหอยชนิดนี้เก็บได้กี่ตัว หอยชนิดนี้เก็บได้กี่ตัว เพราะว่าเขาจะอนุรักษ์นะคะ ถ้าเกิดเรามาเก็บตามใจเรามันก็ไม่มีเหลือเนาะ เขาก็จะอนุรักษ์ไว้ นี่ ตอนนี้ไปเก็บหอยแครงอยู่ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็หอยแครงก็จะมีขนาดของเขาเนาะ ถ้าเล็กมากก็จะไม่สามารถเก็บได้ เขาก็จะมีขนาดจำกัดของเขา ว่าขนาดไหนสามารถเก็บได้ ขนาดนี้เล็กเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บแบบเล็กมันก็จะไม่มีให้มันโตใหญ่แบบใหญ่ให้เราเก็บเนาะ โอเค ไปเก็บหอยแครงกันเลย มันจะเกาะอยู่ที่สาหร่ายค่ะ หอยแครงเนี่ย ถ้าเกิดหอยนางรมก็จะเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ เป็นเกาะตามหิน ส่วนหอยแครงจะเกาะอยู่ตามสาหร่ายค่ะ เราก็ไปดึงสาหร่ายขึ้นมา ถ้าเกิดหอยที่มันยังเป็นๆอยู่มันก็จะเกาะขึ้นมา เห็นไหม เกาะตามสาหร่ายบางตัวก็ตาย เพราะว่าหน้าหนาวเนาะ เขาจะตาย สามารถเก็บได้ 20 ตัวนะคะ ไม่เกินนี้ค่ะ ถ้าเราเก็บเกินจำนวนก็จะโดนปรับนะจ๊ะ เก็บแค่พอกินค่ะ เพราะมันตัวใหญ่เนาะ นี่มากินหอยนางรมสดๆกลางทะเลสาบเลยจ้า สดๆเลย ได้บรรยากาศสุดๆไปเลย พากย์ไปก็หิวไป หิวอีกแล้วค่ะ หอยมันสดเนาะ ทั้งหวานแล้วก็ออกมันๆ เค็มๆ นิดนึง ละลายในปากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหอยนางรมเนาะ ตัวเล็กแต่ว่ารสชาติ อื้อหือ สุดยอดเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอยแครง หอยแครงจะบอกว่าแบบสุดยอดมาก กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ อยากให้ได้ยินเสียง มันจะแบบกรอบกรึบๆ เลยค่ะ อร่อยมาก คือแบบไม่เคยกินหอยที่สดแบบนี้ขนาดนี้มาก่อน